เลื่อยสำหรับตัดเดือยนะครับ อันนี้จะบอกว่าเป็น for your joyful life นะ เพื่อชีวิตที่เต็มไปด้วยความรื่นรมประมาณนั้น ความสุขอะไรประมาณนี้ เป็นเลื่อยสำหรับตัดเดือยงานไม้โดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้มีบอกว่าเป็น craft นะใบเลื่อยสำรองนะครับ สองร้อยยี่สิบ บาท ตัวเลื่อยพร้อมใบนะครับหนึ่งใบ คือซื้อแค่นี้ก็ได้นะใช้งานได้แต่ว่าซื้อสำรองมาดีกว่า ก็ สี่ร้อย บาทหรือ สี่ร้อยสี่สิบ นี่แหละไม่แน่ใจนะครับ การใช้งานก็จะเป็นเลื่อย craft หนึ่งสี่ห้า นะครับสำหรับ ตัดเดือย นะครับ แบบนี้ใบมันจะมีความเฟล็ก งอเอ็นได้นะครับ แล้วเวลาตัดคือตัดชิดไม่เป็นรอยถู ซึ่งเดี๋ยวให้ช่างใช้ให้ดูว่าเป็นยังไงนะอาจจะมีวิดีโอ insert หรือว่าแยกไปเลยนะครับผม ตัวเลื่อยพร้อมด้าม สี่ร้อย กว่าบาท ใบอย่างเดียว สองร้อยยี่สิบ นะครับ ด้านหลังมีวิธีเปลี่ยนใบด้วยนะครับ ขันสกรูออกก่อนแล้วก็ดึงออกนะครับ เสียบเข้าไปแล้วขันสกรูเข้าล็อกแค่นี้ โดย Zetsaw นะครับทำในญี่ปุ่นด้วยนะ Zetsaw ก็เป็นบริษัทผลิตเลื่อยนะครับ ที่ในรีวิวนี้ก็จะมีอยู่เรื่อยๆรัวๆเลยนะครับ ขนาดความยาวใบ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรหรือ สิบห้า เซนนะครับ แล้วก็ ตัวด้ามก็เป็นแบบนี้นะ มีปลอกเก็บด้วยนะ ดีจังเลย จับดัน ดึงออกมา มีตัว protect ฟันเลื่อยอีกทีนะครับ เป็นคล้ายๆเหมือนสันแฟ้มนะครับ ซึ่งเป็นใสๆ ซึ่งเพื่อนผมเขาก็ใช้สันแฟ้มเนี่ยแหละเก็บคมเลื่อยอยู่นะครับ แล้วก็ด้ามก็เป็น น่าจะเป็นโพลีคาร์บอเนตหรือเป็นพลาสติกใสนะครับ จับถนัดดีนะ ยาวดี แล้วก็ เราจะเห็นว่าตรงด้ามจะบอก Made in Japan ทำในญี่ปุ่นนะครับ สีชมพู เบาๆ ใสๆ มีรูห้อย สายล่ามเวลาเก็บด้วยนะครับ แล้วก็ตัวสกรูเป็นฟิลิปใหญ่มากนะครับ ใช้เหรียญไขก็ได้นะครับ หรือว่าไขควงไขก็ได้ คลายออกแล้วก็ดึงใบเลื่อยออกตรงๆข้างหน้านะครับ ใส่ก็ใส่กลับเข้าไปแล้วขันล็อกแค่นี้เลย ตัวของฟันเลื่อยนะครับ ถ้าลองสังเกตดูนะเราจะลองแกะดูว่า ฟันเขาจะเป็นฟันที่มีความละเอียดค่อนข้างมากเลย แล้วก็คลองเลื่อยหรือความเบี่ยงเบนของฟันเนี่ยน้อยนะครับทำให้เวลาตัดก็สามารถจะตัดชิดได้ด้วยการดัน แล้วก็เลื่อย นะครับเลื่อยตัดเดือย เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ให้ดูว่าตัดยังไง นี่ก็เป็นแบบ Craft หนึ่งสี่ห้า Made in Japan โดย Zetsaw เป็นคน เป็นผู้ออกแบบนะ แต่ดีตรงที่ว่านี่มันมีปลอกมาให้ด้วยนะครับ ดีเลยนะ เก็บทั้งปลอกนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ไอตัว protection ไว้ก่อนก็ได้นะครับ ปลายก็จะไม่ไม่แหลมนะ เวลาเก็บก็จะไม่บาดนะครับ ก็ ใบสำรองก็เหมือนกันนะครับ มีใบมาหนึ่งใบในนี้ก็คือเป็นใบแบบนี้แหละอยู่ข้างในนะครับ เออดีเลยนะแบบนี้ ทั้งตัวปลอกแล้วก็ตัวเลื่อยมามาหมดเลยนะครับ มีมาหมด ใช้งานสะดวกสบายนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ถ่ายปกแป๊บนึงนะ ขออนุญาตนะครับ เพราะว่ามันถ่ายยาก อ่า นี่นะครับ ถ่ายยากมากนะครับ ทั้งเลื่อยแล้วก็ทั้ง ทั้งใบสำรองนะครับ เลื่อยสำหรับตัดเดือยโดยเฉพาะเลยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อยู่ใน playlist Hand tool นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ได้นะครับ วิดีโอใช้งานเดี๋ยวแยกให้ดูอีกทีเลยนะครับผม เราเจอกันใหม่episode หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ HEBI RAIDEN out อยู่ในวิดีโอเอ่ออยู่ใน playlist Sharp นะครับ เสียบด้านนี้ก็ได้นะ หรือว่าด้านนี้ก็ได้นะครับ ได้หมดเลย ชึบ ดีจัง Sharp แล้วก็ Hand tool บ๊ายบายครับ